วันเกิดของภรรยา คุณหมอโคนิกก็เลยตัดสินใจพาไป hiking ที่ Pali Lookout เหมือนจะเป็นวันพิเศษ แต่มันคือกับดัก คุณหมอชักชวนภรรยาถ่ายเซลฟี่ด้วยกันที่หน้าผา ภรรยาบอกว่าไม่อยากเข้าใกล้ขอบหน้าผารู้สึกกลัว แต่คุณหมอกลับผลักเธอ พยายามให้ตกลงไป เมื่อเธอไม่ตก คุณหมอก็เลยใช้หินทุบศีรษะ แล้วยังหยิบเข็มฉีดยาสองเข็ม พยายามจะแทงเธอ เสียงกรีดร้องของเธอทำให้นักปีนเขาสองคนได้ยินและรีบเข้ามาช่วย คุณหมอรีบหนีเข้าป่า จนเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า เจ็ด ชั่วโมงตามล่าจนเจอ ระหว่างหลบหนี คุณหมอโทรหาลูกชายผ่าน FaceTime แล้วพูดว่าพ่อพยายามฆ่า แต่เธอหนีรอดไปได้ พร้อมทั้งบอกว่าเขากำลังจะกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตาย สุดท้ายคุณหมอถูกจับใกล้ Pali Highway และถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าโดยเจตนา ล่าสุดหมอถูกฟ้องและขึ้นศาลแล้ว ตอนนี้เขารอวันไต่สวนคดีที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า